ครับ ขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวย ปออีไตนะครับเนาะครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดปู่แก่นนะครับเนาะครับคือวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับ ผีแม่ลูกอ่อนนะครับเนาะครับงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเลยนะครับสำหรับแนวทาง ผีแม่ลูกอ่อนเนาะก็มีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้าน FC ทางบ้านนะขอมากันเยอะนะครับบอกว่าให้ตาม ผีแม่ลูกอ่อนให้หน่อยว่างวดนี้ได้มาตัวไหนนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับแนวทางของปู่จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผม ครับนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร
FC
ซ่อมเครื่องของก็มาแล้วก็ไปอาบน้ำ
อืม
จ้ะ
ซ่อมเครื่องอันนี้น่ะมันทดลองเปิด เตรียมงานสู่ขวัญข้าว
วันที่เท่าไหร่ปู่
วันที่1 ธันวาฮอดวันที่15 ธันวาทุกปี แล้วก็สิเริ่มบวงสรวงวันที่28
28
28 พฤศจิกายนนะ
เดือนนี้ใช่ไหมครับ
เดือน
โอ
ปู่
นี้แหละ
้ มาบวงสรวงเลย FC
คือสิเปลี่ยน ผีใหม่
เปลี่ยนผี
เปลี่ยนชุดใหม่
เปลี่ยนสุดใหม่ตามผู้กำหนดใส่ของหมอดนแล้ว ก็เรียกว่าเขาให้โชคให้ลาภ เอาเพื่อนอีนางอันนี้
ผีแม่ลูกอ่อนนี่แหละครับปู่
ที่มันอ่อน คนงามที่สูงขาวงาม มันว่ามันเป็นคน ละว่า
เราว่า
ละว่า เอ๊ะ ละว่านี่มันเป็นลาวสมัยก่อนนะ
อ๋อครับ
อืมผีโบราณตัวนี้
ลาวกับละว่าอันเดียวแบบโบราณขนาดแท้แล้วมึงการมึงแต่งโต แบบโบราณแท้
ผีคนโบราณ
ครับ
ๆว่าละว่า มัน อยู่ละว่าท่านว่านะ
อืม
คละว่านั่น ลาวสมัยก่อน
ครับ
ผมปัจจุบันเอิ้นว่าลาวลาวเทิงลาวลุ่ม นั่นล่ะเอาจังซี่ จุดนี้มันก็คือว่าแหละมัก อันมันละว่าบ่ลง ผู้มักเลขกันว่าซั่น
ปู่สิ เอาเลขแม่นกว่าเก่าแม่นบ่ปู่
มันมักเลขว่าซั่นว่าน่ะ
คือผีแม่ลูกอ่อนนี่มักเลขเหรอครับ
เลขนั่นให้
มักเลข
ลูกเอาไว้แล้วให้ลูกฝากลูกมันสิบ่ มันเลยจับ เป็นหนังมันหนังสือเป็นกระดาษถามว่ามันกระดาษ เป็นจังซี่ล่ะ
ครับ
แม่นหยังล่ะ โอ้ตัวใดก็ว่านะผมบ่จักคือแต่หัว236 6 กับ
อืม
7 2 3 6 6 6 7ปางเสียแหละ บอกเราว่าได้บอกเลยอันนางนี่คู่เราบอก
236 เอาลูกเหรอครับ
2 3 6 6 7 2 3 6 6 7มันบอกเลยนะ2 3 6 2 3 6 2 3 7คือว่าจังซี่
236
ว่าเท่านั้นแหละ
กับ67นะครับปู่
ว่าแล้วกับเป็นนางตักแม่ มันเซิน เลยถามมันบ่อยากถามเขาโดน
ครับ
ยันเขาลักหนี
อืม
ว่าก็นั่ง เว้า หัวยุ่ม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 อยู่ แต่ว่าผัวเนี่ยจะเคี่ยวหมากแล้วเบิ่ง
ผีแม่ลูกอ่อนน่ะบ่ปู่
เราอ่อนมาบอกนะ2 2 3 6 3 2 3 6 7
2คือ
3 6 7ถึงว่าวางที่ละลูกว่าเด้นะ
งวดนี้บ่จ้า
367
2 3 6 7ว่าแบบนี้นะ
อืม
งวดนี้บ่จ้า
ว่านี่แหละ
23
2 3 6 7ยังว่าอีกอยู่
มันสิเป็นเลขสองตัวบ่
จักแล้ว
ตัดเอาในนี้เนาะ2367เนี่ย
มันโลอีนางอันนี้มันบ่ได้บอกเด้ลูกคนนี้นะ
ลูกบอก
มันฟันลูกมันบ่ได้บอกหนูยุ่มมีแต่เว้าอยู่เลข
อืม
ให้ถามว่าจะมาแต่ไสมาแต่บ้านจูมาแต่ลาวา ละว่าโอ้
สอง
อันผู้มักเลขข้างหลังโอ้ยก็มักแล้วเดี๋ยวได้อยู่ในน้ำคอเลขเลย มันก็หัวถึงหัวกับหัว บัดนี้ ลูกเขาเขียนว่าอะไร มันลูกเราจะจับเอาเป็นกระดาษทั้งสิ้นแหละ
ครับผม
อืม
เป็นสีค้ำๆเป็นสีแดงก็ไม่ได้ดำว่าดำ เขียน
โตใดล่ะปู่
หัวตัวใดละทุนตัวใดละทุน ลูกคนบาเด้2 3 6 7 2 3 6 7ไม่ค่อยเบิ้งอะครับดูกันเบิ้งเอ้า
ค่ะ อืม
2 3 6เลข7เอาไว้ข้างหลัง
อืม 236
บ่ต่อกันเด้เขาเขียนไว้ไหน
แต่23นี่คือต่อกัน236นี่คือต่อกัน
3 3 6ต่อเขาเขียนไว้แล้วแต่ว่า
อ๋อ
2 3 6 7 ทางล่าง
ครับ
เลขล่างสิออก 67บ่
จักแล้ว มันสิ
อืม
เนาะ
เออ
236 239
อะไรเสียสาอะไรสองเลขตัวเลข7เนี่ยเอาไว้ทางล่าง
ครับ
ล่างสิล่ะ เลยเว้ากันเรื่องที่ไปที่มา
7อยู่ทางล่าง
เลยถามอันโยมมาโยมอาตมาบ่ ปีหน้า สิเปลี่ยนสุดใหม่
จะเปลี่ยนผีชุดใหม่
สิเปลี่ยนสุดใหม่สิเปลี่ยนคณะใหม่ แล้วแต่ปู่ว่าแล้วแต่ปู่ว่าเลยเว้าเป็นคือคนลาวนะ
ครับ ครับ
อืม
บ่เว้าอันเว้าอย่างนี้เว้าวนๆอะไรอย่างนั้น แต่ปู่จะมากัน เว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนั้นก็ถามว่าปู่เฮ็ดอีหยังเอาบุญสู่คนเข้า ก็เลยเว้ากันหลายเรื่องเลยกัน เรื่องเลขเขาบอกเท่านี้บ่กล้าสอบเขาไปอีก
อืม
มันก็ว่า2 3 6 7ลูกว่าเด่นมันกัน กับผัวนางอยู่ธรรมดาเด็กน้อย เบ้าเองนะ เอ้า คือมันเป็นน้ำเหี้ยเขาเพราะว่า
อืม
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไอ้เมื่อวานเนาะ
เป็น
เมื่อวานนี่พระรพหนึ่ง เคยรู้จักกันบ่ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอประโคนชัยคือว่าไปหยังหนอนี่แหละ
อืมเพิ่นมาบ่คะ
เพิ่นว่าเบิ่งของโอปอ
ครับ
อืม
คนเบิ่งหลายแต่ทั้งหมดแต่มันว่านะ
จ้ะ
แต่มาเบิ่งเพิ่นมาซี้นี่ คันว่าเพิ่นตัวเพิ่นเอาในโทรศัพท์คนในเบิ่ง
ครับ
โอ้ โอ้นี่นี่นั่นว่านี่นี่นี่
อืม เอาเพิ่นมาถึงนี่เลยเหรอครับปู่
นี่ไง มา เพิ่นว่าสืบมาเบิ่งอหย่างบ่เบิ่งอัน มาถามคนมา
อืมเพิ่นสิมาเบิ่งไหผีบ่ปู่
มาไอ้เบิ่งเพิ่นมาเบิ่งแล้ว
เออ
อีกนั่นหนึ่งก็อยากได้
<laughs> มาเอาเลขไหผี
วันธรรมวันแรกเรื่องนี้ทำนองน่ะ
โอ้
เรื่องศีล8ประการนี่หยัง
พระ
<laughs> ว่อนธรรม
หลวงพ่อฮู้จักจังได๋คือ
ว่อนธรรมเว้ากับผีเอาเลขผี
นั่นล่ะ เอาผมเบิ่งนำ
เออ
YouTube โอปอนะไปๆเดี๋ยวแต่นึงนะ
เออ
เพิ่นว่าเบิ่งไว้ๆเนี่ย
<laughs> อัน
<laughs> ครับ
คือ
ก่อนจะเอาเลขนี่ปู่สิว่อนธรรมเว้ากับผีบ่จ้ะ
ผม
เว้ากับผีคน
เออปู่คือได้มาอั่น
ว่าเว้ากับผีแล้วเพิ่นอยากมาเรียนนำ
ว่อนธรรมนี่ จ้า
แล้วก็เลยบอกเพิ่นแล้วเอาท่านปีหน้าเด้อหลวงพ่อ
อืม
ก็บอกกับเพิ่นอยู่นะเพิ่นว่าเพิ่นได้43ได้45พรรษา
อื
โอ้ยรุ่นผมซั่นน่ะ
ม มาเรียนคาถาเว้านำผี
อย่างเพิ่นติดใจ
เออ
มันเฒ่านี่ตัวบ่มากับโยม กับอันสุมมาแต่หนองคายนัดเพิ่นปีหน้า
ค่ะ นัดเพิ่นปีหน้า
มาเรียนคันอยากเรียนที่มันเรียนโอ้ยผมนี่เขียนไว้ให้แล้วซั่วสิมาฝึกกัน
อืม
มันเป็นวิชาอะไรครับปู่ครับ
อืม
ขอเลขเหรอครับปู่
เป็นมันมีหลายซอหลายแขนง
อ๋อ
ปัวบ้าก็ได้ อันกูบอกเพิ่นนอนบ้าเหย้าเถาะมัน บ้าดอกมีแต่เอาเลขอะไรก็เลยเอาที่มันหลาย
ครับ
อืม
ถึงมันก็สิไปธุระอยู่
ว่าเอาเลขเลยเนาะปู่เนาะคาถานี่
ก็เลยบอก มี ให้เพิ่นหลวงพ่ออัดเอาได้แล้วอัดได้บอกเพิ่น
อืมเขามาเรียนนำ
เพิ่นสนใจ
คัน FC อยากเรียนนำได้บ่ปู่
โอ้ยได้มันบ่ได้เสียเงินเสียทองอิหยัง
โอ
ผู้ใดอยาก้เว้านำผี มาเรียนคาถา
ใครอยากเห็นผีก็มาเรียนเอา
แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่านะ น้ำตาหมาดำ
เออ เอาไปเฮ็ดหยังปู่
แต่มาดาก็สิเอามันเบิ่งในหู
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เพิ่นนำมาเรื่องจริงอหย่างเพิ่นว่า
เพิ่นอยากเห็นผี เอาน้ำตาหมาดำทาตา
อยากเห็นแต่ว่าบ่ แนะนำจะไปเฮ็ดหลวงพ่อคันสมาธิบ่แก่กล้านะ
ผีหลายบ่ปู่
มันเห็นอีหลี
โอ้เอาน้ำตาหมาดำเนี่ย
แต่ว่าโอ้ย น้ำตาหมาดำแล้วก็เสื้อผ้าคือเสื้อผ้าเขาตายนี่นั่น
อ๋อครับผมครับ
อืม
เอาว่า เสื้อผ้าเขาทั้งทรงมีทรงกับปูเห็นก็รูปเขานะ
อืม
แล้วก็วาดรูปชื่อเขาพร้อมเด้
ครับ
เออ
ไปถึงนางคนตายอยู่นี่
อืม
แล้วก็น้ำตาหมาดำเดี๋ยวได้น้ำตาหมาดำห้วย
แล้ว
เอามาหยังปู่บัดนี้
เอามาทาด่าเจ้าของมันเลย
จะได้เห็นผีเหรอครับปู่
แล้วก็แยกแล้วก็เซิร์นมาแล้วก็ทุ่มหนึ่งผีเที่ยว
ทุ่มหนึ่ง
เราก็ทำพิธีขึ้น แต่ว่ามันทางได้ หันหน้าที่ออกกองดาวไปทางทิศตะวันตก
โอ
พระ
้
อื
บาทของยังปีเดียวเขามาในปีเดียวเขาบ่ได้มาทั้งอื่นนี่
ม
ผีมาทางตะวันตก
มองดากเบิ่งนี่บ่ปู่ลอด
เห็น
ลอดว่างขานี่บ่จ้า
เดี๋ยวไปนี่มันสิเห็น
อืม
บัดนี้อันเห็น ผู้บ่อดทนผู้ตื่นมันสิแล่นมันสิไหล
อืม
ก็บอกเพิ่นอยู่ดอกว่าเฒ่านี้คือแปลกๆคันว่าเพิ่นตัวเอ้า
อืม
เฒ่าละลายๆนี่เนาะ เบิ่งจากไสบ่อยู่ออกโอปอ ปางซิล่ะไว้ๆดิไว้ๆดิ
อืม
เรียนแน่โอปอ
ครับ
อัน
สิได้
โอ้
ไว้ๆ
ขอ
ยเห็น
นี่แต่ว่า
เลข
ผีเนาะ
เฮาเว้ากันนี่หยัง
ไม่กล้าเรียนแล้วเนาะเห็นผีเนาะ
สิได้ขอเลขผี
มันเหมาะกับพระกรรมฐาน
โอ้
อัน เลขนะมันก็ง่ายๆหนึ่งแบบอย่าออกหลายแต่มัน คลำยาก
ครับ
จ้า
เอาคืออาตมาเว้าสู่เพิ่นฟังล่ะ ก็เอาจั่งซี้เพิ่นก็อยากวนจั่งใดก็เลยเอาโทรศัพท์อัดเอาให้พ่ออัดสองคนมันอัด
อืม อืม
ผมสิเว้าไว้ในเบิด
ป๊าดมีคนมาเรียนฮอดวัด
บัดนี้สิไปเอาหนังสือซื้อหนังสือนำ
อืม
ร้านเขาน่ะโอ้ยมันบ่มีขาย
คนละอย่าง
โอ
อืมบัด้นี้ผีบอกแค้นๆตัวใดปู่นี่
มันบอกแค่นี้
น้อยๆนี่
ห้อยเท่านี้
โอ
ยังมาลึงกัน้ได้นะ
สุดใหม่เนี่ย
นะยายนั่งนะ
ผี ผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยนะครับ
ผีแม่ลูกอ่อนให้ส่ำนี้ สุดยอดอะ
อันนั้น 22มันบอกแล้วว่าอันนั้นนะ
ยัง
22ยังแล้วปู่บ่ทัน
ฮะ
ยังเลยครับ
ได้ว่าอยู่
22นี่แหละ
ผีตัวใดบอก 22
เอ้ ผู้นี้แหละ
เอ้า22ก็มีเหรอครับปู่
22กับนี้
อืม
มันบอกกันทากรน่ะ
โอ้
22 22
22มันเป็นแต่ลูกน่ะแปร
22 เพี้ยนเป็นหยังไง
ฮะ
22ละลูกละ20
20
อืม
สองคน20มันบ่ได้นะลูกมันบ่ได้เว้าดอกแต่ว่าลูกมันเว้าละ22 20แม่
เอาที่เราต่องวดกันไปใช่ไหมครับ
มันเว้าจังได๋
บ่นี่
อืม
ว่ามัน ไปพูดให้ฟังนะมันคนหลายวันนี้คนหลายเด้
อืมบ้านคนหลาย
เบิดกาแฟนี่3 2 4 2
โอ
<chuckles> เขามาขอเลขเหรอครับปู่
้
เรียนธรรมนำก่อนเลข
อ๋อมาเรียนทำด้วย
อ๋อ
ส่วนมากมาเรียนธรรมนี่
โอ
ยก้ค่าครูเรียนเท่าใดปู่เรียนธรรม
4 บาท
4 บาท
โอ้
ตำลึงหนึ่ง วันบ่
เรียนธรรมนี่เรียนธรรมเอาเลขหรือว่าธรรมแบบใดปู่
ที่ว่าคำเอาเลขคำซองหั่นล่ะ
ทำซอง
ส่องเห็นเลขบ่จ้ะ
เอานิมิตเนาะ
หึ
ให้นิมิต
จ้ะ
คือเคียคือเกียคือเอื้อนคือเซินคือเตือนมา
อ
โอื
ม
นั่นล่ะหลวง้พ่อนี่เพิ่นอยากได้น่ะ คือมันสันติบาลโอ้มันดังขึ้น บ่แม่นนะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้
โอ้มาถึงนี่เลยเหรอครับปู่
วัดสุดา
อืมครับผมกรุงเทพเนาะ
ศรีสุดารามกรุงเทพนี่เพิ่นบ่น่ะ
อืม
เป็นพระครูบ่ได้เพิ่นว่าน่ะ
คือมาเรียนเอาเลข
อยากได้เลข บ่มั่นใจมันมาตัวถามพ่อเพิ่นเอา ของสงฆ์ก็คือสิบ่ตัวคือสิบ่จริง
อืม
ครับ
หรือบ่
เพิ่นมักเลขอะ
ก็เลยบ่ให้เพิ่นคำมันก็มี เลขก็บอกเพิ่นแบบพร้อมแล้ว โตอันนี้ก็บอกเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นอยากได้ ความจากคำเว้า
อื
อืม
นัดเพิ่นก็เที่ยวจริงปีหน้าเด้อหลวงพ่อ
ม ครับ
ผมสิ ปีนี้ผมสิเปิดรับอยู่ผมเก็บคำรับไว้โดดแล้วผมสิเปิดผมสิเว้า
โอ้ให้เรียนนำแหน่เป็นหยังปู่บัดนี้
ได้ ภาษาเรียนซื่อๆ
มาเรียน ตอนใดปู่
คือให้มันได้ยกคายเพิ่งพระน้ำมันหมื่นบาทเดียว
เราได้เตรียมหยังมาอยู่บ่ค่ะ
ไว้ขันหาขันแปดนั่นแหละ
ขันห้าขันแปด
นั่นล่ะ
ค่าครู4 บาท
4 บาทบัดนี้เพิ่นก็ถามอยู่ว่าค่าครูเลยเขาก็ เอาครูก็ให้นี่นี่บัดนี้ปัจจัยให้ทำเขาสิถวายที่ให้ก็เรื่องเขาของเขาบ่ให้ก็มันเรื่องของเขา
อืม
มันบ่ได้เขาบ่ได้ซื้อขายหยัง
โอ
โอ้เราจะให้
มัน
้
นอกรอบเอา
เป็นความโอ้ยอันนั้นมันบ่แม่น
ครับ
บ่แม่นเขาเจ้าก็ตั้งกติกาว่า
แต่ว่า
เป็นคาถาเอาเลขบ่ปู่
คาถาเอาเลข
เป็นความเว้า
โอ้ถ้าใครอยากจะมาเรียนวิชาขอเลขก็
อืม
ขอเลข
มาได้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ครับ
โอ
อ้ืม
เบิกทรัพย์สิได้เรียนเอาได้สิได้ขอเลขแม่น
ยังอันหนึ่งยังบ่บอกมื้อนี้ก็ได้
แม่นแม่นไหมครับปู่
ข้อที่ผ่านมาขันสัมภาษณ์ที่คักๆแน่ๆ หรือยุคต้นแม่ต้นนั้น
ครับ
เอาดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งหรือเทียนคู่เดี๋ยวดอกหนึ่งว่าดอกหนึ่งสงสัยว่าต้นไม้มันสิมีผีบ่ล่ะ
ครับผม
มันใหญ่บอก เราบอกไม่ไปแต่บอก ไปบอกเรียกข้าน้อยกับผมแดบอกสาวสมบัติบอกกับเขาอย่าใส่คาถาแข็ง
ครับ
อืมใส่คาถาใดปู่
บอกไปเขาความฝันกับบอกเราบอกเขาพร้อม
ดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่ง
เจ้า ต้นไม้นี่มันมีสงสัยมันมีอะไรก็บอกเขาไปบอกบ้านผู้ค้าบ้านนั่นบ้านนี่ไอ้พี่นั่นนี่ก็บอกเขา
อื
เขาบ่ได้เรียนความเฮียกแต่อยู่วัดนี่เพิ่งบอกเพิ่งเฮียก
ม ครับผม โอ้
เพิ่งเอิ้นเพิ่งเตือนเพิ่งเสินเพิ่งไหว้เพิ่งวอนมันเป็นงานใหญ่
ครับ
อื
ถ้า
เพราะสิใช้ทุนหลาย
ม
ครับผม ถ้าใครอยากมาเรียนก็สามารถมาได้นะปู่เนาะ
โอ้ย เรียนหนังสือมันเป็น
คาถายากไหมครับปู่
ปู่อัน
ข้าเพราะเอาเลขเนี่ย
อ่า
อธิบายให้ฟังไหว้พระว่าให้ฟังนี่ก็ได้เฝ้าบ่
ครับผม
เออเอาว่าโลดค่ะ
ไม่เฝ้าครับปู่
มันออกอากาศได้บ่
ปู่
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ
ไหว้พระแล้วตั้งนะโมสามจบแล้วก็สาธุสาธุรัตนตรัยแก้วกับคุณแล้วคือคุณธรรมผู้ที่นำคือคุณพระพุทธเจ้าข้าสิขอมอบขอบหอมเข้าหอมขันสาธุสาธุข้าพเจ้าขออาราธนาเอาคุณสมบูรณ์ซึ่งคุณปู่ฤาษีตาไฟมาลัยโกฏจำปาสักดาหารฤาษีเกศแก้วพร้อมแล้วทั้งคุณครูขอจะให้มีแนวศัตรูมาบังเบียดข้าพเจ้าขออาราธนาเอาคุณกูโกกูเข้ากูเง่ากูเดิมจำเดินแต่อาจารย์โปรดอาจารย์บนมีอาจารย์เฮากูเบากูแสงผู้ที่มีคำแสวงหาโมกขธรรมข้าจึงได้ตกแต่งขันนำสอบขันประกอบมอบแต่คุณสมบูรณ์ซึ่งคุณพญาอินทร์คุณพญาพรหมคุณพญายมราชจตุโลกบาลทั้งสี่สีดีกูอาจคุณนาฏน้อยทรณีนางน้อยเมขลาอยู่สั้นฟ้าและดอยสวรรค์อยู่ห้อมห้วยคูหาภูผาป่าไม้บ้านเมืองวัดวาอารามข้าขออาราธนามาณสถานที่นี้เพื่อมาเป็นสักขีพยานมาอนุโมทนาทานกุศลผลบุญอันข้าพเจ้าได้สวดมนต์ภาวนารักษาศีลทำบุญให้ทานข้าจะคิดเข้าทางที่ชอบคอยสมประกอบในทางที่ดีนิพพานังปัจจโยโหตุจับขันคุณถึงหัวเทื่อหนึ่งแล้วก็ว่าเลยบ่นะ
ครับ อา
จับขึ้นมาก็สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าระบุซื้อเจ้าของของคุณพร้อม
ครับ
เด็กน้อยก็ว่าซื้อเด็กน้อยซื้อกุ้งเนื้อกุ้งจริงจะไปเอาซื้อแอบแฝงขอก้มกราบไหว้ตนพ่อพระอินทากับทั้งเทวาภายบนก็ให้ลำแลลิงเยี่ยมผู้ข้าก็ได้เตรียมใต้ขันสมมาเทียนทูปมีทั้งขันหาขันแปดพร้อมนะโมน้อมนมัสการกำไฟใต้ตนแม่ธรณีคอยมีใจคิดคิดเอ็นดูตนข้าวันท่าน้อมถนอมแน่ให้ได้เพิงเท้าบุญเถิงทรงธรณีพำพร้อมให้น้ำน้อมและผ่องแนมให้ไปน้ำเอาเลขท้าย2 โต และก็เลขหน้าเรื่อง 3 ตัว และก็รางวัลที่ 1 ในงวดวันมันสิออก ระบุตามมัน
ครับ
มาซอยนิรมิตมาติดตามของปองใจให้ใส่แก้งตัวแดงเขียนไว้ใส่งามบ่ปานแบน บันทึกไว้แน่นๆ แสนสั้นจะหวั่นไหว ยกตัวอย่างที่เขาบอกนะ
ครับ
2 3 6 7 มันสิแม่นบ่ แล้วก็แบมือขึ้น มานี่ให้ลงหลัง ผู้ขังให้ลงแขนขวา ทานังให้ลงแขนซ้าย โอมพุทโธสอดส่องหาเลข ด้วยเรียกเลขมาเลโสโสมาเล ผู้ใดถนัดข้างขวาก็โพสข้างขวาก่อน ผู้ใดถนัดข้างซ้ายก็โพสข้างซ้าย แล้วก็มาลูบหน้าลูบงอน สาธุ
แล้วบ่ปู่
เอาแค่นี้แหละ คันว่าปุถุชน
เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นสิไป
เลขขึ้น
เอานิมิตฟัง แต่ว่าให้ไปนำเอาเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 มานิมิต
โอ้
ติดตามของ นิมิตคือความฝัน
นิมิตนะครับ
มานิมิตติดตามของปองใจสัง ไอ้ใส่แก้งตัวแดงๆ เขียนไว้ ใส่เงาบ่แบนๆ บันทึกไว้แน่นๆ แสนสัญญาวันไว้ คือจั่งแม่ลูกอ่อนว่านะ
ครับ
มื้อแลงก็สิเอาอีก สงสัยนำ เพราะบ่เคยเห็น
ครับผม
อันนี้เอา บัดนี้อันซ่อง คือว่า คือหลวงพ่อนี่เพิ่นสนใจ บางคนย้านเพิ่นอยู่แต่ในเมือง ย้านเพิ่นบ่เคย เขาก็ว่าเขาบ่เคย
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ FC ครับผม นะฮะ คือผีแม่ลูกอ่อนนะครับเนาะ คือวันนี้โชคดีนะฮะ โชคดีคือได้คาถาขอแนวทางด้วยนะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับ FC ที่อยากได้คาถาไปขอโชคขอลาภเนาะ ครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิด ทั้งมวลนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ